อันนี้คืออาหารเหลนน้อยนะคะ พี่น้องค่ะเหลนน้อยเหลนน้อยชอบกินไอ้ย่างปลาแซลมอนกับข้าวเหนียวนะคะเหลนน้อยพี่น้องเอ้ยมากินไก่ปลาแซลมอนกับข้าวเหนียวย่างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปนางชอบมากเลยทะลุล่ะ Come on eat please. เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ พี่น้องค่ะเนี่ย อาหารของนางนะคะเนี่ยทะลุล่ะนี่เดี๋ยวจะเรียกนางมากินจำว่ามันฉีกปลาแดกได้พี่น้องเอ้ยลูกฝรั่งนี่เนี่ยอาหารเพิ่นเลี้ยงง่ายคืออย่างนี้มาแล้ว Wash your hand here. Come on here.
Help, yes, Mum.
She learned how to eat sticky rice.
She's loving it, aren't you though? Favourite Thai food, isn't it? Sticky rice. Om, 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 om.
Yeah.
Grandma's put boiled egg in there.
Yeah.
<laughs>
I put boiled egg in there. You didn't know that, right? Do you like garlic? Do you eat garlic?
No.
No garlic? She don't like garlic. Uh-oh. That's wrong, okay? <laughs>